สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะช่องนก NokNoComment ค่ะ
ช่องนกโนคอมเมนต์ค่ะ วันนี้พาไปดู
วันนี้จะพาไปดูทำข้าวผัดธรรมดา
ข้าวผัดธรรมดา
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีข้าวสวยธรรมดาที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ไข่สองฟอง มะเขือเทศหนึ่งลูก <coughs> ซอสพริก นิดหน่อยค่ะ หอมต้นหอมซอย น้ำตาล แล้วก็เตรียมตั้งกระทะเลย จากนั้นก็ใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนๆเราก็ไปตีไข่ก่อนนะคะ ไข่ที่เตรียมไว้สองฟองก็ตีให้เรียบร้อย ไอ้ที่คุกคิกคุกคิกนี่ อันนี้ทำให้น้ำมันมันเกลี่ยทั่วกระทะนะคะ พอนั้นก็เอาไข่ที่ตีไปแล้วก็เทลงไป ไม่ต้องเทหมดนะคะ เราเทประมาณลูกครึ่ง เหลือไว้ครึ่งลูก เนี่ยค่ะ เหลือไว้ประมาณนี้ ตรงไข่ที่เทลงไปนี่เราจะทอดออกมาให้เป็นลักษณะแผ่นนะคะ เพื่อให้เป็นเนื้อไข่ที่เวลาอยู่ในข้าวผัดจะได้สวยๆ ไม่ต้องสุกมาก ไม่ต้องแบบไหม้นะคะ แบบกำลังพอดีแล้วก็เอา ถ้าบางคนก็คือจะเอาขึ้นมาตัด แต่เราเอาตะหลิวเลย ตีเลยค่ะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะ ตัดเลยด้วยตะหลิว จากนั้นก็เกลี่ยไปไว้ข้างกระทะ แล้วก็เอาไข่ที่เหลือเทลงไป ตามไปด้วยข้าวสวยเลยค่ะ เทลงไป ซอสพริก ซอสพริกที่เตรียมไว้ก็เอา เอามาเตรียมได้เลย ผัดไข่ให้เข้ากับ ไข่ ผัดข้าวให้เข้ากับไข่เล็กน้อย ซอสพริกที่เตรียมไว้ก็เทลงไปเลย ไม่ต้องใส่มากเกินนะคะ มันจะทำให้แฉะแล้วก็ไม่ ไม่ ไม่น่ารับประทาน ใส่พอสมควรแล้วก็มะเขือเทศก็ใส่ไปเลย น้ำตาลทรายก็ใส่ลงไปเลยค่ะ คราวนี้ก็ผัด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 อย่างเดียวเลย ให้เข้ากัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ หลังจากที่ผัดเสร็จก็ใส่ต้นหอมที่เตรียมไว้ นี่เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว แล้ววันหน้า จะมาไร้สาระให้ชมใหม่นะคะ สวยงามน่ารับประทานแล้วนะ บ๊ายบาย